สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูหนึ่งวันในการฝึกงานของเรานะคะ ตอนนี้เข้ากะดึกนะคะ ถึงโรงงานประมาณหกโมงเย็นกว่าๆนะคะ เดินไปสแกนบัตร ต๊อกแตกต๊อกแตกต๊อกแตก คนเยอะนะคะ หน้าตาคนสวย ก็เดินไปเปลี่ยนรองเท้าเหมือนเดิมนะคะ เอารองเท้าของเราเก็บไว้แล้วก็ใส่รองเท้า อี เอส ดี นะคะ อันนี้ถึงโรงงานแล้ว เข้าไปในโรงอาหารนั่งหาที่นั่ง นั่งกินข้าวนะคะ แล้วก็จองโต๊ะไว้ให้เพื่อนด้วย อันนี้คือหน้าตาอาหารกะดึก ขนมจีนแล้วก็มีน้ำเพิ่มพลัง อันนี้ ผู้บ่าวเกาหลีคนหล่อของเรานะคะ <laughs> กินข้าวเสร็จนะคะ เราก็เตรียมตัวเข้าคลีนรูมเลยจ้า สแกนบัตรเก็บรองเท้าแล้วก็สแกนบัตรเข้าคลีนรูมนะคะ หาล็อกเกอร์ของเรานะคะ แล้วก็เอารองเท้าไปเก็บ สาวสวย แห่งสองเจ็ดนะคะ พอเจอล็อกเกอร์ของเราแล้วก็เก็บรองเท้าเลยค่ะ อุ๊ย <laughs> ความลับของนางงาม อันนี้คือเราเอากระเป๋าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาในคลีนรูมแล้ว เข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเข้าในไลน์เราจะไม่ได้เข้านะคะ อันนี้คือเลิกงานแล้ว เลิกงานสองโมงเช้านะคะ มี โอ ที เหมือนเดิมทุกวัน เหนื่อยมากนะคะ ขอบตรงขอบตาไม่ไหวแล้วนะคะ ทุกคนก็ต่างเร่งรีบนะคะ ไปขึ้นรถรับส่งนะคะ เพราะว่าเราขึ้นรถรับส่งก็มันมีเวลาของมันนะคะ ถ้าเราไปไม่ทันก็จะไม่ได้กลับนะคะ เราต้องนั่งวินกลับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย